Link Event มาอัปเดตข่าวสารเดือนมิถุนายน 2565 อินเตอร์ลิ้งค์บริษัทนำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน อัปเดตคอร์สฝึกอบรมของทางอินเตอร์ลิ้งค์กันก่อนเลยนะคะ เพราะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป คอร์ส Basic จะมาในรูปแบบออนไลน์ ส่วนคอร์ส Advanced ที่มีอุปกรณ์ให้ทุกท่านได้มาสัมผัสและทดลองจริง จะมาในรูปแบบไฮบริด ให้คุณสามารถเลือกช่องทางที่สะดวก ยังมีใบ certificate รับรอง ให้นำไปใช้ในงานโครงการ และต่อยอดอาชีพของคุณได้เหมือนเดิมค่ะ เน้นย้ำ คอร์สนี้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถดูรายละเอียดและสมัครได้ผ่านการสแกน QR Code บนหน้าจอนี้เลยนะคะ ด่วนๆ ไม่อยากให้น้องๆ นิสิตนักศึกษาต้องพลาดนะคะ รีบมาสมัครแข่งขันเข้าหัวสายแลน หรือโครงการ Cabling and Networking Contest ยกกำลัง 10
มีโครงการมาแนะนำสำหรับน้องๆ เยาวชนโดยเฉพาะเลยค่ะ ที่กำลังมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการวางระบบสายสัญญาณและระบบ network โอกาสมาถึงแล้วค่ะ Cabling and Networking Contest
Networking Contest น้องๆนะคะที่เข้าร่วมการแข่งขัน
ค่ะ
ได้มีทักษะในการวางระบบ Smart School เขาจะได้เรียนรู้อุปกรณ์ และได้ใช้งานอุปกรณ์เนี่ยค่ะได้อย่างมืออาชีพ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการปั้นให้เยาวชนคนหนึ่งอ่ะมีความสามารถไปออกไปต่อยอดได้ อยากจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการนี้ มีช่องทางไหนที่ให้เราสามารถสมัครได้บ้าง
ค่ะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ www.cablingandnetworkingcontest.com 02-666-1111 และต่อมาที่ 368 ได้เลยค่ะ
เพราะรอบแรกที่ภาคกลางนั้นจะหมดเขตรับสมัครวันที่ 30 มิถุนายนนี้แล้วค่ะ สัมมนาพาเจาะลึกนวัตกรรมการเงินแห่งโลกอนาคต วันที่ 7 มิถุนายน คุณสมบัติอนันตรัมพร ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทอินเตอร์ลิ้งค์เปิดงานอบรมเรื่อง Digital Infrastructure for FinTech โดยมีความตั้งใจที่จะแชร์ประสบการณ์เรื่อง Digital Infrastructure ที่เหมาะสมกับธุรกิจการเงิน การธนาคารและประกันภัย ที่อยู่ในยุคแห่งการปรับตัวเปลี่ยนแปลงมากที่สุด และชี้ให้เห็นถึงข้อควรสังเกต และจุดที่ต้องให้ความสำคัญ เพื่อขจัดปัญหา และจุดอ่อนต่อโครงสร้างพื้นฐานของโครงข่ายสายสัญญาณ เพื่อให้ทุกท่านได้นำองค์ความรู้ไปใช้พัฒนา และต่อยอดบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเนื้อหานั้นจะได้ความรู้เรื่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการวาง network และสายสัญญาณที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐาน เหมาะกับกลุ่มฟินเทคโดยเฉพาะ รวมถึงการบรรยาย Solution for Data Center ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ เพื่อสร้างความเข้าใจถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ได้มาตรฐาน ติดตามงานสัมมนาที่ตอบโจทย์ท่านได้ทุกเดือนทาง Facebook INTERLINK Fan ค่ะ อินเตอร์ลิ้งค์บินลัดฟ้า สู่ภาคเหนือ จัดงาน Golf VIP Thank You Party 2022 วันที่ 11 มิถุนายน อินเตอร์ลิ้งค์ได้เชิญลูกค้า VIP กลุ่ม Consultant มาร่วมตีกอล์ฟกระชับมิตร ณ สนามกอล์ฟซัมมิตกรีนวัลเล่เพื่อแสดงความขอบคุณที่กลุ่มลูกค้าให้ความไว้วางใจ เชื่อมั่นในคุณภาพ และมาตรฐานสูงสุดของผลิตภัณฑ์ลิ้งค์รวมถึงอุปกรณ์ Cabling and Networking ด้วยดีเสมอมา พร้อมทั้งได้จัดดินเนอร์สุดพิเศษ ที่อิ่มเอมไปกับบรรยากาศสนุกสนาน ผ่อนคลายสบายๆริมแม่น้ำปิง ณ โรงแรมอนันตาเชียงใหม่ค่ะ ลุย จัดงานสัมมนากันอย่างต่อเนื่อง งานนี้เป็นการปูทาง เตรียมพร้อมก้าวสู่การเป็น Smart City วันที่ 18 มิถุนายน มีการจัดสัมมนา Smart Infrastructure for Smart City โดยได้รวบรวมองค์ความรู้เรื่องเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ถึงองค์ประกอบสำคัญที่ควรต้องรู้ ตั้งแต่โครงสร้างเครือข่ายพื้นฐาน ไปจนถึงการเตรียมพร้อมของ Digital Infrastructure ที่เป็นปัจจัยหลักเพื่อรองรับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่จะเชื่อมโยงแต่ละภาคส่วนเข้าด้วยกัน งานนี้ได้เรียนเชิญ ดรวิรินทร์เมฆประดิษฐ์ศิลป์ผู้เชี่ยวชาญด้าน IT และ Networking มาร่วมบรรยาย Smart Features รวมถึงวิธีการ Implement การออกแบบวางแผนจัดการกับโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อต่อยอดให้กับเทคโนโลยีในอนาคตได้อย่างไม่มีสะดุด นอกจากนี้คุณพานุวัฒน์มาลารัตน์ผู้อำนวยการภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาร่วมแชร์ Site Reference และโปรเจกต์สำคัญที่บริษัทอินเตอร์ลิ้งค์ได้มีส่วนร่วมพัฒนา ออกแบบโครงการนำร่อง Smart City ต่างๆ ถ่ายทอดสดจากอาคารอินเตอร์ลิ้งค์สำนักงานใหญ่ค่ะ ติดตามและอัปเดตข่าวสารของทาง INTERLINK ได้ทาง YouTube LINK Channel สวัสดีค่ะ